ช่วงต้นกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยครับมันมีข่าวหนึ่งที่สะเทือนวงการ Roblox พอสมควรนะครับที่มีหลายคนนะครับออกมาแชร์กันเยอะมาก เกี่ยวกับเกมอย่าง Brookhaven ครับเกมชื่อดังของ Roblox ที่ต้องใช้นะว่าเป็นเกม top ที่1นะครับของ Roblox เลย มีหลายคนครับที่เล่นเกมนี้เยอะมาก ทั้งคนไทยครับและต่างประเทศ แต่ว่ามันมีข่าวทำนองว่าเกม Brookhaven ครับจะโดนปิดครับในเดือนหน้า คือเดือนมีนาคมครับ ซึ่งข่าวนี้ครับเป็นข่าวจริงหรือข่าวปลอมครับ ในคลิปวันนี้ครับจะมาพูดถึงกันนะครับกับประเด็นนี้นะคุณผู้ชม แต่ว่าก่อนเข้าเนื้อหาคลิปวันนี้ครับ เช่นเคยครับ ใครชื่นชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์ใครชื่นชอบช่อง BadForm ครับฝากกดแชร์นะครับและกดติดตามด้วยนะครับ และใครชื่นชอบครับไอเทมครับ UGC ไปซื้อครับตุ๊กตา BadForm เลยนะครับลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ พูดถึงข่าวนี้ครับต้องบอกที่มาก่อน เพราะที่มานะครับมาจาก TikTok เจ้าเดิมนะครับ แต่ว่า TikTok ที่นี้ก็เป็นการแชร์ภาพนะครับมาจาก Twitter ครับหรือว่า X ครับอีกทีหนึ่ง ซึ่งมันมีภาพหนึ่งครับที่มีชาว TikTok ครับไปถ่ายได้มาครับจากมิติไหนก็ไม่ทราบ เป็นภาพครับที่มี Roblox ครับเป็นชื่อ Roblox นะครับแต่ว่าเป็นติ๊กถูกสีฟ้า แต่ว่ามี handle เป็น Roblox ชัดเจนนะครับ ออกมาพิมพ์ข้อความครับประกาศครับบอกว่า พวกเราเนี่ยครับตัดสินใจปิดเกมอย่าง Brookhaven นะครับในวันที่ 1 มีนาคม เนื่องจากว่าเกมนี้ครับทำให้เด็กหลายคนนะครับกลัวครับเพราะว่าหน้าตาตัวละคร อันนี้ก็แปลกดีนะครับกับข้อหานี้นะครับ ซึ่งก็มีชาว TikTok ครับที่เชื่อเยอะมากครับทั้งฝรั่งนะครับลามครับมาถึงคนไทยครับทำให้หลายคนนะครับ มาแชร์ข่าวนี้กันครับ เยอะมากครับบน TikTok ซึ่งหลายคนก็เหมือนกันคือไม่ถามหาที่มาของ Twitter นี้ครับและมองว่า Twitter นี้ครับเป็นข่าวจริง จริงๆก็ไม่ค่อยน่าแปลกใจนะที่หลายคนเชื่อครับ เพราะว่าช่วงนี้มันมีข่าวที่ซ้ำซ้อนกันครับ2ครั้ง ข่าวแรกคือ Roblox เนี่ยครับจะปิดเกมนะครับที่มีคนทำผิดกฎนะครับ เยอะมากครับภายในเกม เนื่องจากว่าคนสร้างเกมครับไม่ยอมแก้ไข ซึ่งเกม Brookhaven นะครับมันมีปัญหานี้อยู่ครับทำให้ทาง Roblox เนี่ยอาจจะปิดเกมนี้ก็ได้ อีกส่วนหนึ่งคือมันมีข่าวครับว่าทาง Roblox เนี่ยครับจะเล่นไม่ได้นะครับบนมือถือครับที่รุ่นเก่านะครับที่ใช้ตัวของ graphic card นะครับที่เก่าๆต้องซื้อเครื่องใหม่ครับถึงสามารถเล่นได้ ซึ่งข่าวเหล่านี้ครับทำให้หลายคนนะครับสับสนครับแล้วก็เชื่อว่าไอ้ข่าวที่ Roblox เนี่ยประกาศปิดเกม Brookhaven ครับเป็นจริงครับในวันที่ 1 มีนาคม ซึ่งเอาจริงๆเลยคือก็ไม่น่าถามนะว่าข่าวนี้ครับมันจริงหรือปลอม เพราะว่า Twitter ที่มาเนี่ยครับมันเป็น Twitter ที่ไม่มีจริงครับ คือผมหา Twitter นี้ไม่เจอแน่นอน เพราะว่าหนึ่งเลยคือชื่อเนี่ยเป็นชื่อ Roblox เป๊ะๆสองคือมันมีคนกด retweet เยอะมากนะ แต่เอาเข้าจริงครับ คนที่คอมเมนต์หรือ retweet เนี่ยครับไม่มีคนไหนครับที่ retweet นี้นะเพราะทวิตนี้ครับไม่มีจริงครับบน Twitter ด้วยซ้ำมันก็เหมือนเคสที่แล้วครับที่ Roblox เนี่ยประกาศปิดนะครับช่วงปีใหม่ คือมันก็เหมือนเดิมที่ Twitter นี้ครับเป็น Twitter ปลอมครับไว้ดักควายนะครับมันก็มีคนแชร์เยอะมากคือผมไม่ชัวร์ว่ามันเป็น Twitter จริงหรือเปล่านะครับผมมองว่ามันเป็นภาพ Photoshop มากกว่าเพราะว่าชื่อเนี่ย handle นะครับก็เหมือนเป๊ะ ปัญหาคือผมไม่ชัวร์ว่าตัวของ handle นะครับมันใช้ตัว L ครับหรือตัว I พอชื่อ I กับ L เนี่ยมันปลอมง่ายมากนะแต่เชื่อว่าน่าจะปลอมครับเพราะว่าไม่มีคนไหนแชร์ Twitter นี้เลยนะบนตัวของ Twitter นะครับแต่กลับมีคนแชร์ครับบน TikTok ก็แปลกดีครับที่ Twitter ปลอมเนี่ยครับหรือข่าวทำนองเนี้ยมันปรากฏบน TikTok เยอะมากกว่าบน Twitter นะเออจริงทุกครั้งเลยเวลามีข่าวปลอมทำนองเนี้ย Twitter เนี่ยไม่มีใครแชร์สักคนนะเว้ยแต่บน TikTok เนี่ยแชร์เป็นแสนนะครับเผลอๆเนี่ยเลยทวิตเนี้ยเป็นของปลอมด้วยนะครับกับทวิตนี้นะก็ย้ำเตือนหลายคนนะว่าอย่าหาแชร์ข่าวอะไรแบบนี้นะครับถ้าคุณเนี่ยครับหาที่มาไม่ได้เพราะว่าข่าวแบบนี้ครับมันเป็นข่าวปลอมแบบชัดเจนด้วยนะครับคนเล่นทวิตอ่ะมันทราบทุกคนเว้ยเพราะว่าหลายคนเนี่ยน่าติดตาม Twitter Roblox อยู่แต่หลายคนครับที่เล่น TikTok เนี่ยครับอย่าเพิ่งรีบเชื่อนะโดยเฉพาะนะกับคนที่ไม่เคยแตะ Twitter เลยนะครับเพราะว่าข่าวนี้ครับมันหลอกคุณได้ง่ายมากนะคือมันเป็นเคสที่มันก็โดนซ้ำแล้วซ้ำเล่าอะครับ TikTok ไม่เคยพัฒนาขึ้นเลยนะครับกับแพลตฟอร์มนี้ด้วยความที่ว่าเด็กอะเนาะมันก็มีหลายคนนะครับที่เล่นบน TikTok ด้วยนะครับเชื่อว่าข่าวทำนองนี้ส่วนใหญ่ครับคนแชร์เนี่ยไม่ใช่ผู้ใหญ่หรอกเป็นเด็กมากกว่าเพราะเด็กเนี่ยครับเชื่อง่ายหลอกง่ายแล้วก็ต้มตุ๋นง่ายนะครับอย่าเชื่อข่าวปลอมแบบนี้ครับถ้าคุณครับหาที่มาไม่เจอจริงๆนะกับข่าวพวกนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมขอนะครับจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับและขอขอบคุณนะครับสมาชิกช่องด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับมีเท่านี้ครับสวัสดีครับผม